นะครับสำหรับผู้ปกครองหากมีผู้ปกครองท่านไหน สิ่งของสูญหายนะครับ หรือว่าต้องการทราบข้อมูลอะไรเป็นพิเศษนะครับ สามารถมาติดต่อที่ผมโดยตรงหรือว่าด้านหน้าครับโต๊ะประชาสัมพันธ์ ต่างๆอาทิเช่นนะครับ บิดาหรือมารดาเสียชีวิตนะครับ ก็จะใช้เงินก้อนส่วนนี้นะครับ ไป สมทบทุนทางด้านของครอบครัวของน้อง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงต้องผ่าตัดนะครับ หรือว่าต้องเข้าโรงพยาบาล ก็จะใช้เงินส่วนนี้นะครับ เข้าไปสงเคราะห์นักเรียนในร้อยในนั้นก็จะทำบัญชี ต่างๆนะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้นะครับ ปีนะครับ ต่อไปอนาคตก็จะเป็นห้าชั้นปีนะครับสี่ชั้นปีนะครับ ก็สังเกตนักเรียนในร้อยชั้นปีสี่ง่าย ๆ ครับ บนบ่าอ่อนนะครับ หรืออินทนูนะครับ จะมีเครื่องหมายนักเรียนบังคับบัญชา ซึ่งแต่ละ คนนะครับ แต่ละท่านของชั้นปีสี่เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายที่แตกต่างกัน ถ้าอยากรู้ยังไงรายละเอียดส่วนลึกเนี่ยไปติดต่อที่นักเรียนในร้อยแต่ละท่านได้เลยครับ สำหรับเครื่องหมายมานะครับของ
สิภพต้นแก้ว นักเรียนนายร้อยจักราวุธสำราญสม นักเรียนนายร้อยพัชรพลคงชื่น นักเรียนนายร้อยนัทวัชระรุ่งเรือง นักเรียนนายร้อยสิทธิศักดิ์แพงคำแดง นักเรียนนายร้อยสรันอ่อนธรรม นักเรียนนายร้อยก่อเกียรติสิมลา นักเรียนนายร้อยหารักษ์พันไทย นักเรียนนายร้อยชาญสารทอง นักเรียนนายร้อยเนติศาสตร์สารพันธ์นักเรียนนายร้อยภัทรวัฒน์กิจธนิตอนันต์ นักเรียนนายร้อยธีรวัฒน์บุญตนาชัย นักเรียนนายร้อยพรพิสิทธิ์วีรศักดิ์ นักเรียนนายร้อยพัฒนัยพลพันฐาน นักเรียนนายร้อย ภัทรพลสารพี นักเรียนนายร้อยวัชรพลคงเทพ นักเรียนนายร้อยสราญเบญจศรี นักเรียนนายร้อยพันธวัฒน์ชัยวงศ์ นักเรียนนายร้อยสุรทัศน์เฟื่องฟูลอย นักเรียนนายร้อยพีรวิทย์ศรีโคตร นักเรียนนายร้อยเจตวัฒน์ลือสายวงศ์นักเรียนนายร้อยกุลธรดวงดี นักเรียนนายร้อยสิริพลสิริเวช นักเรียนนายร้อยสุภกิจทองสุปรี นักเรียนนายร้อยสุภกรพยัคฆ์คำ นักเรียนนายร้อยพานุวิทย์มหาวัน นักเรียนนายร้อยธนทัศน์ปานแสง นักเรียนนายร้อยธนกรแจ่มศรี นักเรียนนายร้อยทิติวุฒิแสวงทอง นักเรียนนายร้อยณัฐฉัตรเปรมบัญญัติ นักเรียนนายร้อยจิตนาถจันทชาติ นักเรียนนายร้อยสราวุธแม้นพงศ์ นักเรียนนายร้อยธนวัฒน์ธนวัฒน์วังน้ำค้าง นักเรียนนายร้อยพิชยุทธวันใหญ่ นักเรียนนายร้อยพงศกรบุญทรง นักเรียนนายร้อยสรรเพชรเพชรอุดมสมบูรณ์ นักเรียนนายร้อยปรเมศศรีตาม นักเรียนนายร้อยปรัตกรจีนประชา นักเรียนนายร้อยเศรษฐวิทย์จารี นักเรียนนายร้อยวรวรรณครูบุตรดา นักเรียนนายร้อยปณิธานสัจจาสิทธิ์ นักเรียนนายร้อยพินยูภูปฏิเลิศ นักเรียนนายร้อยการรอดระบบ นักเรียนร้อยปริญญานามอาสา นักเรียนนายร้อยวชิรวิทย์ภูมิสิทธิ์ นักเรียนร้อยธีรยุทธ์วัฒนสุนทร นักเรียนร้อยปินพรสินธมร นักเรียนนายร้อยชนิธรขวัญดี นักเรียนนายร้อยพิมพาสิทวี นักเรียนนายร้อยพงพลโพล่า นักเรียนนายร้อยนิตินันทองนุช นักเรียนนายร้อยปานะวรสานนท์ นักเรียนนายร้อยณภัทรตะวันแจ้ง นักเรียนนายร้อยธีรวัฒน์ หมอใจวงศ์ นักเรียนนายร้อยภากรชำสรินักเรียนนายร้อยวรธรกิจวารี นักเรียนนายร้อยนิติพงษ์โชติโรจนอนันต์ วิทยานา นักเรียนนายร้อยชนะวีพันแสง นักเรียนนายร้อยอัครเมธเกตกฤษนักเรียนนายร้อยวัชรกิจสุมโน นักเรียนนายร้อยทิติวุฒิธรรมวี นักเรียนนายร้อยชนาทิพย์แดงมาลี นักเรียนนายร้อยวรกันหอมประเสริฐ นักเรียนนายร้อยกิติมศักดิ์อเนกแสน นักเรียนนายร้อยธนาพงศ์วีรยุทธกำจร นักเรียนนายร้อยมนัชนนท์เมืองคำ นักเรียนนายร้อยชวกรเมืองกลัด นักเรียนนายร้อยเปี่ยมลาภอุปรินทร์ นักเรียนนายร้อยสุพนัทรักสวัสดิ์ นักเรียนนายร้อยประพลรัตน์ ทิติ นักเรียนนายร้อยกฤษศรีมงกุล นักเรียนนายร้อยกาญจนะ ลิ่มอารีธรรม นักเรียนนายร้อยอนันตพลสว่างเนตร นักเรียนนายร้อยพานุรัตน์ธนาเกียรติชวา นักเรียนนายร้อยเตชิตฤทธิศรี นักเรียนนายร้อยทศพรศรีบริสุทธิ์ นักเรียนนายร้อยพิริยะณวงศ์รัตน์ นักเรียนนายร้อยธนาพัฒน์วังสิริไพศาล นักเรียนนายร้อยจินวัฒน์อยู่เอาไร่ นักเรียนนายร้อยจิรายุแสงโคตร นักเรียนนายร้อยชาญวิทย์ทองร่วง นักเรียนนายร้อยวสินทร์สาลีผล นักเรียนร้อยมณฑลนิ่มมณีรัตน์ นักเรียนร้อยกุลกิทัศน์ยอดเมือง นักเรียนร้อยกิติธาราธนศรีพล นักเรียนร้อยชาติชายชาติเชือก นักเรียนร้อยณัฐพัฒน์สิทธิ์เขียว นักเรียนร้อยพัฒกรแกร่งการดี นักเรียนนายร้อยเอมนุชนาถานักเรียนร้อยดำรงฤทธิ์ศรีดวงใจ นักเรียนนายร้อยวีรพลแสงมณี นักเรียนนายร้อยอนันตพงศ์ สว่างเมือง นักเรียนร้อยณภัทร ตุลา นักเรียนร้อยมณีศรีสาริกา นักเรียนนายร้อยวัชรากร เกิดผล นักเรียนร้อยนิมิตรังสีเดชา นักเรียนร้อยสุรพจน์วงศ์อนุนักเรียนร้อยธงชัยสุวรรณ นักเรียนร้อยอนันตพันธ์ ทองคำนาค นักเรียนร้อยอิสรา งามคงคา นักเรียนร้อยพงศธร สายแก้ว นักเรียนร้อยพศิน ชินใหม่ นักเรียนร้อยพงศ นักเรียนนายร้อยนภเดช อินเรืองศรี นักเรียนนายร้อยผลิต สุดคุณสมบัติ นักเรียนนายร้อยสุรตรี อุดมเสริม นักเรียนนายร้อยนภโส สายแก้ว นักเรียนนายร้อยเฉลิมพล คงทอง นักเรียนนายร้อยธนวัฒน์ อาสาสร้อย นักเรียนนายร้อยฉัตรมงคล ปาอ่อน นักเรียนนายร้อยชัยวัฒน์ พิทยาศักดิ์ นักเรียนนายร้อยทัศพงศ์ อาจเจริญ นักเรียนนายร้อยปวีณ สอนทอง นักเรียนนายร้อยปวี กหาสิงห์ นักเรียนนายร้อยทัศนพล พิทยพล นักเรียนนายร้อยรัตการ ทอง นักเรียนนายร้อยเมธาทองทวีสมัครกุล นักเรียนนายร้อยรัชพงษ์ รื่นสกุล นักเรียนนายร้อยจิรพงษ์ ชัชรินทร์กุล นักเรียนนายร้อยวรวิทย์ ทรัพยสาร